กราบสวัสดีท่านคณะกรรมการทุกท่านกับผมนายอภิรักษ์สุวิสะตำแหน่งครูโรงเรียนบ้านดันเดงตำบลโคกสะอาดอำเภอปราสาทจังหวัดสุรินทร์สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสุรินทร์เขตสามอายุสามสิบเจ็ดปี อายุราชการเจ็ดปีคลิปนี้จะกล่าวถึงแรงบันดาลใจและสภาพปัญหาในการจัดการเรียนรู้นะครับตามแผนการจัดการเรียนรู้ที่ได้นำเสนอ สาเหตุหรือ ประเด็นปัญหาในการ เขียนแผนการจัดการเรียนรู้ ทักษะเบื้องต้นของกีฬาวอลเลย์บอลขึ้นมานะครับเนื่องจากการจัดการเรียนรู้วิชาพละศึกษาในปัจจุบันขาดการเน้น ทักษะ ในเรื่องของการเคลื่อนไหวร่างกายที่เกี่ยวข้องกับระบบประสาทและกล้ามเนื้อพอสมควรนะครับจึงทำให้นักเรียนบางคนมีปัญหาเกี่ยวกับการเคลื่อนไหว นะครับโดยเฉพาะในเรื่องของการขยับร่างกายนะครับในทำในการทำกิจวัตรประจำวันนะครับด้วยความคล่องแคล่วว่องไวซึ่ง นักเรียนส่วนมากนะครับยังไม่บรรลุตามมาตรฐานตัวชี้วัดในการเคลื่อนไหวร่างกายได้อย่างสร้างสรรค์นะครับตามแผนจัดการเรียนรู้ที่กำหนดนะครับนะ ครูผู้สอนจึงเกิดแรงบันดาลใจที่จะใช้กิจกรรม ของ กีฬานะครับเป็นสื่อนวัตกรรมในการพัฒนาการเคลื่อนไหวของนักเรียนนะครับซึ่งกีฬาที่เป็นสื่อ นะครับในการจัดการเรียนรู้ก็คือกีฬาวอลเลย์บอลนะครับในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หก นะครับของหลักสูตร การ ของหลักสูตรนะครับกลุ่มสาระสุขศึกษาและพละศึกษา โรงเรียนบ้านดันเดงนะครับโดยครูผู้สอนเลือกใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้นะครับด้วย แบบ Active Learning นะครับโดยผู้เรียนนะครับจะได้ลงมือฝึกนะครับและปฏิบัติจริง นะครับจัดให้มีการทำซ้ำนะครับจนร่างกายจดจำนะครับจน กลายเป็นทักษะที่ติดตัวไปตลอดชีวิตนะครับในการการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning นะครับในครั้งนี้นะครับครูผู้ สอนนะครับได้ดำเนินการดังต่อไปนี้นะครับคือทักษะนะครับการ ที่ให้นักเรียนนะครับลงมือปฏิบัติจริงเพราะผู้เรียนนะครับจะเกิดประสบการณ์จริงนะครับจากการเรียนรู้ด้วยตนเองนะครับโดยการลงมือปฏิบัตินะครับและ ครูผู้สอนนะครับคอยให้คำแนะนำนะครับนะฮะให้ความช่วยเหลือนะครับเสนอแนะนะครับเทคนิคต่างๆนะครับในการเล่นลูกสองมือล่างนะครับโดยการ under การเรียนรู้นะครับ แบบเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับคนเก่งนะครับคอยชี้แนะเพื่อนที่มีทักษะที่อ่อนกว่านะครับซึ่งจะเกิด ซึ่งนะครับกิจกรรม นี้นะครับทำให้ผู้เรียนนะครับเกิด การช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะครับช่วยให้ผู้เรียนนะครับมีความสนใจในแบบฝึกมากขึ้นนะครับเพราะการ ฝึกแบบเพื่อนช่วยเพื่อนนะครับทำให้ผู้เรียนนะครับมีความกระตือรือร้นมากขึ้นนะครับจากการที่มีเพื่อนสนิทนะครับคอยแนะนำนะครับในเรื่องของการเรียนการสอนต่อมาก็คือในเรื่องของการจัดกระบวนการเรียนรู้นะครับครูผู้สอนใช้สื่อออนไลน์นะครับมาประกอบ นะกับแผนการจัดการเรียนรู้นะครับที่นำเสนอนะครับเพื่อให้ผู้เรียนสามารถกลับไปทบทวนบทเรียนนะครับและศึกษาเพิ่มเติมนะครับเพื่อทำความเข้าใจเกี่ยวกับการเล่นลูกสองมือล่างเพิ่มเติมได้นะครับการจัดการเรียนรู้นะครับในครั้งนี้ครูผู้สอนก็ใช้ นะการจัดการ เรียนแบบห้าขั้นตอนนะครับผมนะก็คือหนึ่งนะครับขั้นเตรียมนะครับเป็นการเตรียมความพร้อมนะครับทางด้านร่างกายนะครับและจิตใจนะครับนะให้พร้อมต่อการเรียนการสอนนะครับครูก็จะคอยซักถามนะครับเรื่องสุขภาพนะครับนักเรียนว่ามีใครเจ็บไข้ได้ป่วยมาบ้างนะครับมีความพร้อมที่จะเข้าสู่บทเรียนบ้างน้อยเพียงใดนะครับขั้นตอน ที่สองนะครับก็คือขั้นอธิบายและสาธิตนะครับครูก็จะสาธิตเกี่ยวกับการเล่นลูกสองมือล่างนะครับ นะในลักษณะต่างๆให้ผู้เรียนฟังและสาธิตเกี่ยวกับการเล่นลูกสองมือล่างนะครับให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับนะขั้นฝึกนะครับ นะการเข้าสู่แบบฝึก นะขั้นฝึกปฏิบัตินะครับการเข้าสู่แบบฝึกนะครับก่อนเข้าสู่แบบฝึกนะครูก็จะพานักเรียนครับอบอุ่นร่างกายนะครับมีนักเรียนนะครับออกมาสาธิตนะครับและนำเพื่อนนะครับในการอบอุ่นร่างกายเพื่อป้องกันอาการบาดเจ็บนะครับจากการออกกำลังกายและเล่นกีฬานะครับหลังจากนั้นก็จะ เป็นกิจกรรมนะครับที่เกี่ยวกับแบบฝึกนะครับโดย ให้แบ่งให้นักเรียนที่มี แบ่งกิจกรรมนะครับสำหรับ พวกพวกที่มีลูกวอลเลย์นะครับนะสามแบบฝึกนะครับและพวกที่ไม่มีวอลเลย์ สามแบบฝึกนะครับนะ คือการฝึกนะครับก็จะฝึกแบบ จากง่ายไปหายากนะครับโดยแบ่งเป็นสองฝั่งสนามนะครับนะแบบฝึกที่หนึ่งสำหรับฝั่งที่มีลูกวอลเลย์นะครับก็จะเน้นในเรื่องของการ under นะครับ อ่า under นะครับลูกสองมือล่างนะครับโดยหนึ่งครั้งหยุดนะครับหรือการ under หนึ่งครั้งแล้วก็จับนะครับทำแบบนี้นะครับจนกว่าจะครบในระยะเวลาที่กำหนดส่วนฝั่งที่ไม่มีลูกวอลเลย์บอลนะครับครูก็จะสาธิตนะครับการเคลื่อนไหวนะครับตั้งแต่เท้านะครับมือนะครับในท่าทางของการ under นะครับพอครบเวลาที่กำหนดนะครับครูก็จะเป่านกหวีดนะครับให้นักเรียนสลับฝั่งนะครับและก็ทำแบบในแบบเดียวกันนะครับจนกว่าจะครบนะครับตามระยะเวลาที่ครูกำหนดนะครับนะแบบที่สองก็ ฝั่งที่มีลูกบอลนะครับก็คือ under สองครั้งแล้วก็หยุดนะครับนะหรือ under สองครั้งแล้วก็จับลูกไว้นะครับทำแบบนี้นะครับจนกว่าจะครบนะครับตามระยะเวลาที่ครูกำหนด นะครับแบบฝึกนี้นะครับก็จะยากกว่าแบบฝึกที่หนึ่งนะครับนักเรียนต้องใช้สมาธิกับลูกวอลเลย์บอลนะครับมากขึ้นนะครับส่วนฝั่งที่ไม่มีลูกวอลเลย์บอลนะครับครูก็จะสาธิตนะครับในเรื่องของการ นะการเคลื่อนที่นะครับตั้งแต่เท้านะครับตั้งแต่มือนะครับแต่ยังคงในเรื่องของท่านะครับในการ under ลูกวอลเลย์ที่ถูกต้องอยู่นะครับทำแบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนกว่าครูจะเป่านกหวีดนะครับแล้วก็ให้นักเรียนสลับฝั่งนะครับแล้วก็ทำแบบเดียวกันนะครับตามระยะเวลาที่ครูกำหนดนะครับส่วนแบบฝึกที่ ส่วนแบบฝึกที่สามนะครับนะฝั่งที่มีลูกวอลเลย์นะครับครูก็จะให้ นักเรียนนะครับ under ลูกวอลเลย์แบบต่อเนื่องนะครับโดยไม่ต้องหยุดนะครับนะหรือ under ให้จำนวนครั้งมากที่สุดนะครับ นะ แบบฝึกนี้จะมีความยากนะครับมากกว่าแบบที่หนึ่งและแบบที่สองนะครับอีกระดับหนึ่งนะครับผู้เรียนจะต้องนำองค์ความรู้ที่ได้ในจากแบบที่หนึ่งในแบบที่สองเนี่ยมาประยุกต์ใช้ในแบบที่สามนะครับเพื่อพัฒนาการ under นะครับลูกสองมือล่างของตัวเองต่อไปนะครับส่วนฝั่งที่ไม่มีลูกวอลเลย์นะครับก็จะเป็นการเคลื่อนไหวนะครับนะที่เปลี่ยนไปจากแบบที่หนึ่งและแบบที่สองแบบที่สามแต่ก็คงในเรื่องของท่าทางในการ under นะครับของลูกวอลเลย์ไว้นะครับนะ พอทำครบ นะครับตามระยะเวลาที่กำหนดครูก็จะเป่านกหวีดนะครับให้นักเรียนทั้งสองฝั่งได้ทำการสลับฝั่งกันนะครับแล้วก็เปลี่ยนนะครับ เพื่อทำกิจกรรมนะครับของตัวเองต่อไปจนถึงระยะเวลาที่ครูกำหนดนะครับ ขั้นตอนที่สี่นะครับคือขั้นนำไปใช้นะครับครู ครูผู้สอนนะครับจะให้นักเรียนนะครับจับคู่นะครับหันหน้าเข้าหากันนะครับแล้วก็ให้อีกฝั่งหนึ่งนะครับโยนลูกวอลเลย์ให้เพื่อน under นะครับกลับมาโดยห้ามตกพื้นนะครับแบบฝึกนี้ผู้เรียนต้องนำความรู้ที่ได้นะครับมาประยุกต์ใช้นะครับเพื่อพัฒนาทักษะนะครับในการ under ลูกสองมือล่างของตัวเองต่อไปนะครับขั้นที่ห้านะครับขั้นสรุปครูก็จะเรียกนะครับนักเรียนมารวมแถวนะครับเพื่อยืดเหยียดกล้ามเนื้อนะครับหรือ cool down นะครับเพื่อปกป้อง เพื่อป้องกันนะครับอาการบาดเจ็บนะครับหลังจากการเล่นกีฬาและการออกกำลังกายนะครับเพื่อและเพื่อให้นักเรียนนะครับ นะมีสภาพร่างกายกลับสู่สภาวะนะครับปกตินะครับให้เร็วที่สุดนะครับหลังจากนั้นครูผู้สอนก็จะสรุปเนื้อหาที่เรียนมาทั้งหมดนะครับเกี่ยวกับการเล่นลูกสองมือล่างนะครับหรือการ under ลูกวอลเลย์บอลนะครับ นะครูถามนะครับนักเรียนว่ามีใครนะครับมีข้อสงสัยหรือเปล่านะครับหรือยังปฏิบัติไม่ได้ตรงไหนนะครับเกี่ยวกับการเล่นลูกสองมือล่างนะครับและคอยแนะนำนะครับเทคนิคเพิ่มเติมนะครับให้แก่นักเรียนนะครับและคอยย้ำนะครับให้นักเรียนหาเวลาว่าง นะครับเพื่อฝึกเพิ่มเติมนะครับเพื่อจะได้เกิดความชำนาญมากขึ้นนะครับต่อมานะครับในเรื่องของการบันทึกกิจกรรมหลังสอนนะครับเพราะว่านักเรียนบางส่วนนะครับ เหยียดแขนนะครับไม่ตรงนะครับทำให้ผลของการ under ออกมาไม่ดีเท่าที่ควรนะครับทำให้ท่าทางในการ under ลูกนะครับไม่ถูกต้องนะครับอีกหนึ่งข้อที่สังเกตเห็นก็คือยังมีนักเรียนบางคนนะครับไม่ย่อเข่านะครับหรือย่อขานะครับ under ลูกบอลนะครับทำให้ต้องออกแรงมากขึ้นนะครับในการ under ลูกบอลนะครับข้อเสนอแนะก็คือครูผู้สอนนะครับต้องคอย เดินนะครับแนะนำวิธีทางแนะนำวิถีทางนะครับ นะในการ under นะครับหรือเทคนิคต่างๆให้แก่ ผู้เรียนนะครับนะให้ทั่วถึงนะครับสำหรับผมก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ